สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะทั้งสองสาวปอห้วยยางเด้อ สบายดี FC บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็สบายดีสวัสดีเบิร์ดทุกๆท่าน มื้อนี้ก็สิไปคือเก่าพี่น้อง สิไปบ้านนากอยคือเก่าเนาะหลังจากที่เฮากันนัดเอยซีเรียนไว้เนาะ เฮากันนัดเอยซีเรียนไว้พอไปเมื่อวานนี่ก็บ่พบพ่อเพิ่นเนาะเฮาก็เลยแบบว่าให้เพิ่นอยู่เฮือนเด้อมื้อนี้ซาแมงปอก็สิเข้าไปใหม่เนาะ ไปพบพ่อหน้าเพิ่นแหละเพราะว่าตามคำขอ FC เพิ่นขอเข้ามาก็อยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้าเพิ่นเพราะว่าห่างหายกันหลายปีเนาะบ่ได้พบพ่อกันแล้วก็ หน้าตาเป็นจังไดสิเปลี่ยนบ่หรือยังคือเก่าหั่นแหละแต่คนบ้านเฮาต้องเปลี่ยนอยู่แล้วพี่น้อง มีลูกมีหลานไปนี่แฮ่งเปลี่ยนเนาะ แฮ่งเปลี่ยนไปหลายเลยแหละ ก็หลังจากที่เฮาสัมภาษณ์หรือว่าถามเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิไปรีวิววัดพี่น้อง วัด ให้เพิ่นเบิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นขอมาว่าแบบว่า ถ่ายวัดให้เพิ่นเบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่าเพื่อแบบว่าอยากเห็นแหละ ก็ดนเลยเนาะพี่น้อง สาวแมงปอก็เลยสิไปรีวิววัดให้เพิ่นเบิ่งนำเนาะ ก็ สิไปกับสาวลงคือเก่าแหละพี่น้องกะเส้นทางก็ค่อนข้างไกลหน่อยๆนึงเนาะเพราะว่าเฮาขี่ พูนเบิ่งออกทางหลัก35เนาะเพราะว่าถ้าไปทางนี้มันคาดินทรายแล้วก็คาห้วย ห้วยลายได้ดินทรายลายพี่น้องมันไปยากเนาะสาวแมงปอก็เลยพูดสิออกทางนะมันจะง่ายสบาย ไปกับสาวลงพี่น้องยืมโต๊ะสาวลงเพราะว่า บ่กล้าไปคนเดียวเนาะ แบบชั่วมื้อนี่คนลักรถมันหลายพี่น้องหลายวันนี้ก็พ่อบ้านประกาศให้ระมัดระวังกันแน่เด้อ เขามักลักรถกันพี่น้องบ่กี่มื้อนี่เขาก็ลัดเอารถเนาะอ้ายคนหนึ่งอ่ะอยู่นี่แหละอยู่แถวบ้านใกล้ๆนี่แหละเนาะดงมักยางบ่เลยยัง เราอันไปเตะบานเลยทีนี้เรากลับเมื่อกับผู้ที่สลุ่มมืดประมาณ6 โมงแหละ ก็สลุ่มมืดอะไรพี่น้องแล้วเมื่อแล้วก็ พอดีอันเขาเอาไม้ค้อนมั้งตีหัวแล้วแล้วก็ เอามีดนะจี้มีสองคนเนาะ จี้เราผู้เดียว โอ้ยเขาก็ได้รถไปหลายคันเลยพี่น้องเขาเอารถไป หลายคันเลย เมื่อวานพ่อบ้านก็จนประกาศว่าให้ระมัดระวังเนาะเว็บไอเว็บไทยนี่พี่น้องมักลักคักขึ้นชื่อว่าเป็นของไทยเพราะว่ามันขายและได้ราคาแน่นะ พวก ว่าง่ายกับพวกพม่าพวกอันบ้ายาอะไรพี่น้อง มันบ่มีเงินแล้วก็บ่มีบ่อนหาเงินแล้วก็เป็นไปเลยเมือกบ้าเมือกหยังแหละกินหลายก็เป็นไปเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะเฮาก็สิพาพี่น้องไปพบพ่อกันพุ่นแหละอยู่บ้านเอ้ยสิเรียนพุ่นแหละเพิ่นก็น่าสิอยู่เนาะนัดเพิ่นไว้ปานนี้แล้วก็ สาแมงปอก็ยากตำศาสตร์แน่หั่นแหละก็เลย ไปสวยจังหน่อยเพราะว่าคุณนายตำศาสตร์ <laughs> ยากก็อยากนำข่อยก็ได้ก็เลยสิเข้าไปมื้อนี้เนาะ กับพุ่นแหละไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อเส้นทางก็ค่อนข้างลำบากหน่อยๆนึง ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นทีมห้อยเลยเนาะ จักสิเพิ่นพากันมาแตหาหยังเพิ่นละขอ
หาคนกระปู
เราอยู่พี่
เจ้านี่บ่สื่ออัน เรียนนะ บ่
ที่เรียนถือ
สิเรียน
คันเบิดน้ำคันหักอยู่บ้านเขาบ่ได้สู่ห้องที่เรียนเบิดห้องที่เรียน
อ๋อโดย เอาพี่มานั่งพี่ก่อนนะ <laughs> จะสิถามก่อนเนาะ เจ้าหาสื่อซีเรียนเนาะ อันเจ้าฮู้จักคนที่สื่อตุโปยบ่ตุโปย
บ่ฮู้
รู้จักแต่เถื่อแต่อันเกิดได้ไงมา
เราบ่ฮู้ ตุโปยแต่ก่อนนะเราอยู่บ้านนะนี่บัดนี้เราหาย้ายออกไป จื้ออยู่บ่ ตั้งแต่เราอะ30-40 ปีคืนหลังพุ่นแหละ เราอะสื่อตุโปย แล้วอะห้ามจะขอดู
อย่าเคาะลูกอย่าเคาะทำไมลูก
แล้วว่าหาแต่ก่อนหาเราหาอยู่ในบ้านนี่แล้วบัดนี้หา แบบว่าตั้งแต่สมัยสงครามนะ แล้วบัดนี้หาเราหาย้ายออกไปอยู่สวรรค์
แล้วเพิ่นไปอยู่ไส ไปอยู่สวรรค์
แม่น
สวรรค์เฮานี่
แล้วตอนนี้หา ต่างประเทศอยู่ USA
อันเพิ่นผู้อยู่ฮัด
แล้วเราหาอยากเห็นเจ้าอยากแบบ อยากไถ่ถามว่าเป็นจังใดสบายดีบ่นะเราบ่ได้เห็นหลายปีเลยว่าง่ายๆกับแบบว่าเคยมักอะ <laughs> เคยมักเจ้าเราอะ
จักแล้ว
แต่ว่าเราอยากเห็นว่าตอนนี้เป็นจังใดสบายดีบ่เราอะแบบ
ถามข่าวถาม
บ่ได้เห็นโดน
ก็บ่สบาย
ข่าว
อยากฮู้ข่าวฮู้ข่าว
แล้วก็ทุกข์ก็ยากขึ้นอันนี้แหละ ขาดๆเขินๆแล้วสิ บ่สบายบ่ได้แล้ว
เลย
ก็บ่คันเว้าก็มีก็บ่มีเพียงแหละ
แต่ว่าเพิ่นจะฮู้นี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น จะเห็นอะไรเนาะเพิ่นก็เลยแบบว่าให้ข่อยหามาหา
เออ เออ
เพิ่นอยากฮู้อยากเห็นว่าเป็นจังใดหั่นแหละแบบบ่ได้เห็นกันดนหั้นนะ
เออ
ลูกจะเบิดนี่บ่เนี่ย
หลานนี่
อืม
ผู้นี้ก็ลูกแม่นี่ผู้นั้นลูกแม่นึง
อืม
หลานเบิดบ่นี่ฮะ
ผู้นี้ก็แม่นึงเออ
เจ้าหามีลูกจักคนเลย
ลูกหาคนผู้หกคนเสีย
อืม
ใหญ่เบิดเลยเนาะ
ใหญ่เบิดแล้ว
อืม
เอาเมียเอาผัวเบิดแล้วหักป้าเบิดแล้ว ผัวกับป้าเบิดแล้วยังแต่ว่าเลี้ยงหลานเลี้ยงลูก
อืม
บ่เจอเนาะ
บ่จื้อเลย
เราก็แบบบอกบ่ได้มีญาติพี่น้องนะเราบอกสื่อแค่ว่าตุโปย
เออผู้ชายแล้วมีหญิง
ผู้ชาย
เออ
แล้วว่าแต่ก่อนหาอยู่บ้านเดียวกัน
อยู่บ้านนี้
เลยย้ายออกไปเบิดบัดนี้
ขนม อ่ะตุ๊โป้ยยัง
ซื้อตุโปย
เพิ่นนั้นมีลูกมีเมียบ่
จักแลตอนนี้ก็หลายปีแล้วก็น่าสิมีและหลายปีเลย
เออแล้วเพิ่นยังเฮ็ดได้เลยเนี่ยเพิ่นถามข่าวถามข่าวว่า
แล้วอยากเห็นเจ้า
เออ
ว่า
ให้เฮามาหา
อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
เอออยู่ดีไม่แห้งอยู่หากแต่ว่าแบบว่า
เดี๋ยวจากนั้น
สิมีชื่อนั้นบ่มีแหละทุกข์นั่นแหละทางทุกข์
อืม
ให้มีแล้วบ่มีขาดขาดเขินๆนั่นแหละยุบไตยุบเนื้อนั่นแหละ
<laughs>
เออ คันเฉพาะข่อยหันบ่มี
เจ้าหาอยู่ในนี่บ่
ข่อยอยู่ซื่อๆอยู่ บ่มี
ขาดเขินเนาะก็จะว่ามีก็บ่มีดอกอยู่บ้านเฮา
บ่มีแล้วอยู่บ้านเฮาบ่
จักสิหาหยัง
หาเช้ากินค่ำ
หาเช้ากินค่ำ หามื้อได้9,000 10,000
นั่นแหละจังซุมื้อนี้เฮ็ดหยังซะซุมื้อนี้ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดเพียงอยู่ซื่อๆข่อยไปมาหน้าก็ไปซื่อๆ
บ่ได้ปลูกผักปลูกหมี่บ่
พาลูกพาหลานไปเนี่ย
เออ
ปลูกน้อยนึง
เออพอจะได้กินแม่นบ่
ปลูก 3-4 นานพอได้กิน
พอได้กินในครัวเรือน
อยู่ในบ้านนะหากินแต่ขนมนะ
อยู่ในนี้แหละบ่มีเงินซื้อ
ใครแต่เอาออกไปมื้อนา
เอาปบไปมาหน้าอะไรแค่นี้ซื้อมื้อเช้าเลยก็แล้วคนละพันคนละพันแล้วก็แล้ว
อยู่เฮือนแล้วมีแต่ขอ
เพื่อนอยู่นั่นนี่นะแอวไปพาน้องไปซื้อขนมมีไป
ไปพาน้องไปซื้อนมไปได้
ให้เงินน่ะ
จ้างไปซื้อ
เงินไปซื้อ
น้อง
ขนม
นมไป
ซื้อน้องไปลูก
แล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่นแอว
เป็นมาแย่
จักปีละเจ้าค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
57
57
57 58ที่ยางเข้ามา
เอื้อยเจ้าหาซื้อศิลาแม่นบ่57แล้วก็เราเว้าว่าออกมาจากบ้านนี่ก็30-40 ปีแล้วเราออกจาก เออ แล้วก็ อยากเห็นเนาะ <laughs> คุ้มแม่ว่า
เห็นก็เห็นแล้วบัดเนาะ
ไป เออเห็นก็ได้เห็นนะเด้อ
<laughs> เห็นแล้วบัดเนี่ย
<laughs> เออเพิ่นก็อายุ57แล้วเนาะลูกก็ห้าคนลูกก็จนเป็นบ่าวเป็นสาวมีครอบครัวแล้วก็แบบว่าหย่าห่างกันเบิดเลย
เออ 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 เอออย่าห่างกันเบิดแล้วยังอัน ผู้ชายมัน
อยู่ไสเบิดเดี๋ยวนี้อยู่กรุงเทพบ่
อยู่กรุงเทพกับ มีผู้หนึ่ง
เออ
อยู่ด้วยเมีย
เออ
กับบ่เห็นเงินเห็นคำตั้งแต่มือไป10 กว่าปีเลย
สิแล้วเนาะเรื่องลูกก็ผู้
อืม
เออ
ใดมีบุญวาสนาก็ได้ใช้
เออ
ผู้ใดบ่มีบุญวาสนาก็เลี้ยงมัน
ได้ยินข่าวแต่ว่าเอาเมียอยู่นำเมีย
เออ
หักเงินทำบ่ได้ใช้จักเทื่อ
เออ
บ่แม่นประมาทลูกดอก
เออ
แต่ไปเพิ่นเข้าวุ่นๆพุ่นแล้ว
เออ
อันลักไป
แฮ่งแฮ่งโควิดแนวนี้เนาะแฮ่งบ่มีงานบ่มีเงิน
เลยก็บ่จักหดโทหดเท่เลย
ผู้หญิงหรือผู้ชายเอาผู้ชายจักคนก่อนลูกเจ้า
ผู้ชาย ผู้ชายหันชาม
เออผู้หญิงสอง
มีสองแม่ลูกมัน
เออ เออผู้หญิงสอง
เดี๋ยวพากันปะผัวเบิดแล้ว
แต่ผู้หญิงหาก็อยู่กรุงเทพบ่ ผู้หญิง
บ่อยู่เวียง
เออ บ่ได้ใช้นำเลยบ่
อยู่เวียงฮะ
ผู้อยู่เวียงนะ
ได้ใช้อยู่อยู่น้ำเวียงฮะ
เออ ก็คือว่าครอบครัวก็ใหญ่อยู่แล้วว่า
ครอบครัว ก็ใหญ่กับของ พ่อของแม่ของน้องแล้ว
อืม ยังไม่ได้ออกเพื่อนเนาะเจ้าค่ะ
บ่
เอออยู่นำ
อยู่ชอดน้องชาย
เออ
น้องชายน่ะบ่มีเมียน่ะอยู่น้ำเพิ่นนี้
เออ อืม
แล้ววันนี้สมบัติน่ะสิเป็นของเพิ่นและของข่อยแล้วยังบ่มีหยัง ที่ว่าอันนั้นก็ได้
ครับ
กะทุกข์กับบ่พออยู่แล้วขาดๆเกินๆนั่นแหละ
อืม ครอบครัวกันใหญ่เนาะซื้อมาพริกเกลือเป็นนัวแหละ
เออ
มันบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ
บ่ได้มีเฮ็ดเพียงอยู่ละล่ะนี่แหละ
เออ
หาเงินหาคำก็บ่ได้หาได้แม่นี่
ผัวจะได้ซะ
พวกก็บ่ได้ไปสั่งก็ไปมาหน้า
แล้วไปไสเลย
มีแต่ ถ่าดำนาเนาะ
ถ้าแต่ดำนา ผัวก็ได้
เออ
ไถนาบัดนี้เนี่ยนี่หันเพิ่นก็ไปหาทางใหม่ได้มื้อ9,000 10,000มา
อืม
ขายให้ลูกให้หลานสิซื้อกินนี่แล้ว
เออเขาหาเออบ้านนากอยนี่เขานิยมหาหน่อไม้ขายแหละ
มันมีแต่หน่อไม้หันมีแต่เท่านั้นบ่ได้มีไปสั่ง
แต่เดี๋ยวนี้อะมันหน้าแล้งอึดเลยเนาะ
มันเพิ่นบ่มีบาดนี้ได้เทื่อ4-5,000มาซื้อเบิดขายเช้านี่ก็ซื้อเบิดข้าวขายได้ก็ซื้อเบิด
อึดแน่
หมักพริกแบงนัวเนาะ
ในบ่ได้ มาพริกแป้งนัวแหละบัดบ่มีซื้อเบิดแหละบ่แดกแป้งนัวแนวเฮ็ดบ่เป็นว่าซั่นซะ
แม่น
อืม
เมื่อวานนี่มาหาเหรอว่าอยู่นา
มาหาก็อยู่นะบ่ได้รู้จักแหละ มาเฒ่าพ่อได้ว่ามีคนมาหาว่าเด็กน้อยช่องโตบ่จัก
เออ
เอาว่าแนวใดคือว่ามาหาอัน ชื่อซีเรียนว่าเอื้อยและซีลาว่า
เออ
ก็ถูกอยู่เว้า
เพิ่นล่ะแบบก็บ่ได้รู้จักไผหลายรู้จักแค่นี้เพิ่นน่ะเออ เดี๋ยวสิเข้าไปถามให้เด้อว่ะ
<laughs> ไอ้เจ้าอยู่บ้านย่างเป็นลูกเป็นหลานบ่ได้
อันนี้
เฮาลูกพ่อแอ
เละไหลอ่อยอันนี้
แอโทน
แอร์โทนเด้แอร์โทนนะ
เพิ่นอยากว่าแนวใดเพิ่นอยากเว้านำข่อยบ่หรือว่าเท่าแต่อันนี้มาบอกนี่มาเห็น
มีสัญญาณอยู่นี่บ่มีเหรออยู่บ้านมีอยู่ที่สัญญาณ
มีแต่อยู่นอกบ่ พวกขามบ่
และคันเพิ่นติดต่อนะได้มาอีกเดี๋ยวข้อยก็สิมาส่งข่าวให้อีกเด้อเพิ่นสิว่านั่นได้แน่เนาะตอนต่อไปหั้นแหละเมื่อมาเห็นหน้ามาเห็นตาแบบนี้หั้นนะก็ชีวิตเพิ่นก็ ทุกข์ยากหั้นแหละเนาะก็
บ้านนอกบ้านนาเฮา
หาเช้ากินค่ำอ้ายเอ้ยน้องก็หลายหาเช้ากินค่ำหั้นแหละ
หาเช้ากินค่ำ
ได้เงินมาก็พอแต่
มีอยู่อ้ายน้องก็ได้แต่ว่าเพิ่นก็ครอบก็ครัวเพิ่นน่ะนะ
เออเออเออ ว่าและออกเรือนออกชาติละครอบครัวไผครอบครัวมัน
ครอบครัวเฮาผัดบ่อยู่ ดีเป็นดีหั้นนะบ่ เพราะว่าคือบ้านคือเมืองหั้นนะ
เออ
กาดเขินๆ
เมื่อวานนี่ยายน่ะเมื่อวานเออมื้อนี้เราไปไส ยาย
นี่ ล้มแล้วลุกบ่ได้เลยล้มบ้าน
เอาแล้วนอนอยู่นี่ เอ้า ล้มลุกบ่ได้
อาบน้ำมาได้ล้มลุกบ่ได้
ซื้อขอบกันแหละใช่พุ่นน่ะเด้
ผู้นั้นเห็นซื้อมาให้
เอออันนั้นบ่มีแหละ เออเอาเมียน
เอาเมียนเอา
เอาเมียนซื้อ อย่าให้ได้ได้กินนมแหละ
กินน้ำไปขี้นั่นไป
เอา
อ้าเป็นตาแซ่บอะไรกินน้ำแน่
อ่ะ ก็ มาพบหน้าพบตาเนาะก็บ่ได้มีหยังหลายนะคะก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อน
กับมันนั่นแหละก็แน่ว่าเห็นหน้าเห็นตาเลยแหละ
เออ
จะปากลูกจะปากเบิ่ง
แนวคุณเรามาจับคือจะปะ
เอาเมื่อนำได้ดื้อ
ก็บ่มีแนวมาฝากมาต้อนเนาะก็แบบว่า มาให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตาเนาะหลังจากที่แบบเพิ่นก็
ก็เห็นแหละอยู่หั่นเนาะ
เออเพิ่นก็เห็นอยู่ในวิดีโอแหละเพราะว่าเฮาเฮ็ดช่อง YouTube นะ เพิ่นก็ติดตามเฮาจากช่อง YouTube เพิ่นก็เป็น FC
เออ
เพิ่นก็เลยให้เฮามา
เออเพิ่นหัน ก็บอกเพิ่นนั่นแหละก็บอกครอบครัวเราก็บอกอันนั้นแหละเว้าสิแหละ
ก็พู้นแหละบัดนี้ อืม
บ่พออยู่พอกินแล้ว มีคือบ้านคือเมืองบ่มีแล้วหาเช้ากินค่ำอยู่ไปวันๆว่าซั่นซะแหละ
มีลูกหลายก็
เออ
เนาะ
ลูกหลายก็บ่ได้อาศัยมีอยู่ลูกหั่น แต่ว่าเฮาบ่มีบุญนะว่าจังว่ามันนั่นเลี้ยงใหญ่แล้วก็บ่แม่นประมาทลูกดอก
ผู้ซื้ออันซื้อหยัง
ไอ้ซื้อกี้อันถูกว่าเอาเมียอยู่ไทย
แล้วอีกผู้หนึง
ผู้นึงมันชื่อภูมิ
เออภูมิมาแหละ
ลูกหลาพุ่นน่ะ
เออฮู้อยู่ผู้นี้ค่ะเคยเห็นอยู่
เออ เออ
ข่อยรู้สึกว่าข่อยเคยมาอยู่เฮือนหลังนี้ค่ะว่าเขามาลิ้นตอนนั้นลิ้นเฮือนบักเสือ
เออ
เออเคยมาลิ้นอยู่เลย
เพิ่นมีอดีต
<laughs>
แต่ว่าคิดน่าจะเป็นเฮือนเจ้า
เออ
ก็เนาะ
เออ
เฮาก็สิเมื่อบัดนี้เพราะว่า
คันเว้าเฮือนก็เฮือนน้องชายอยู่นำน้องชายว่าซั่นซะ
อืม
แต่พอข่อยแล้วท่านได้มีหยัง
อืม
เออ แล้วอยู่ไปซื่อๆ
อืม
อยู่นำพ่อนำแม่นำน้องนำนุ่งนี่แหละ
นั่น แล้วเพิ่นก็
ผู้น้องบ่มีเมียเด้ ทั้งเออคันว่าอยากเป็นตนเป็นโตแล้วบ่ได้
อยากเห็นหน้า แล้วก็ แล้วก็พูดแรกบัดนี้ก็สิไปรีวิววัดเพราะว่าเพิ่นอยากเห็นวัดอีกวัดก็วัดอันนี้ละวะ
เออ
คือว่าวังหันที่ว่าเฮ็ดประตูโขงอยู่ไสวัดใด
บ้านในบ้านใหญ่
วัดบ้านใหญ่นะ
อืม
อ๋อ
วัดบ้านใหญ่
วัดนี้บ่แม่นเนาะข้อยละคิดข้อยก็แนมหาย
อืม วัดบ้านใหญ่เฮ็ดประตูโขงค่ะ
อืม อันนี้บ้านเด้อค่ะบ้านน้อยหรือบ้านใหญ่ซะบัดนี้
บ้านน้อยอันนี้
บ้านน้อย
เออใหญ่ออกมาแต่หันแล้ว
เข้าไปไกลบ่วันใหญ่
อือ
ก็บ่ไกลปานใดเคยเข้าไปอยู่
ไกลทั้งคัน บ่ตันปลาก็เลี้ยวเห็นกันแหละ
อืม
เออ
ชื่อไว้ในเกาะชื่อเพิ่นน่ะ
บ่ ตู้โปย
ตุปู
ตู้โปย อันเพิ่นว่าที่แรกค่ะเพิ่นว่าเจ้าอยู่บ้านใหญ่
เออเอออยู่วัดใหญ่
ได้ เออแล้วย้ายออกมาเออแม่น
ง่ายมันบ่มีบ่อนอยู่คือเว้าแล้วมันบ่อยู่บ่มีบ่อนอยู่แล้วมันออกมาอยู่นี้
แม่นแหละ เออแม่นแม่นแม่น
อันดินนี่ก็ดินเขาดอกอันมาอยู่นี่ก็ได้เขาให้อยู่
แล้วว่าคือ เออ เออ
มันอยู่หันมันอยู่มันฮ้อมันอยู่บ่ได้เด้
แคบเนาะ
มันแคบเลยย้ายออกมาทางนี้
เคยเข้าไปอยู่แบบเพื่อนแบบ คือบ่ได้หลายปานใดนะ มา จื้อบ่ได้นะหลายปี อ่ะสิพ่อซ้ำนี่แหละเนาะสิเมื่อนสิไปรีวิววัดพุ่นแหละขอมกขอบใจหลายๆพบพ่อหน้าเลย
อืมอืม อืมขอบใจหลายๆเออกัน
นัดเพิ่นไว้เนาะ
<laughs>
นัด 9 มา
มาวัดบ่พอ
แนวเพิ่นจะฝากฟังกะ
11
คันว่าเพิ่นจะฝากอยากฟังกะเนาะ
อ่า
เนี่ยหนาแค่ไหน
เพิ่นอยากช่วยอยากสู้เพิ่นก็ช่วยได้
เออเพิ่นเห็นแล้วก็ได้
ไปเมื่อกันเด้อบัดนี้ขอมกขอบใจหลายๆ
เมื่อป้าเลยนะ
นะป้า ตอนนี้เฮาก็สิเมื่อแล้วพี่น้องก็สิไปรีวิววัดต่อเนาะ อันนี้ก็เป็นเฮือนที่เพิ่นอยู่หั้นแหละบ่แม่นเฮือนเพิ่นเองดอกพี่น้อง เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกเฮือนเนาะเพราะว่าเงินคำกำแก้วก็บ่มีหั้นแหละบ่พอสิออกเฮือนเนาะ เอาล่ะบัดนี้พี่น้องเฮาก็สิเมื่อแล้วก็สิไปรีวิววัดต่อเนาะ ตอนนี้ซาแมงปอก็เข้ามาฮอดวัดแล้วพี่น้อง น่าจะเป็นวัดนี่เนาะที่ เพิ่นให้ซาแมงปอมารีวิวให้แหละพี่น้องเพิ่นอยากเห็นเนาะ ซาแมงปอก็มาฮอดวัดขี่เข้ามากะไกลเติบพี่น้องเนาะ วัดอินทรีเชียงใหม่บ้านนากอยพี่น้องจะมีสลักสื่ออยู่บนหัน งามพี่น้องงามงามประตูโค้งที่สาวแพรกระเป๋าลาวเพิ่นมาบริจาคเงินบ่อยๆให้เลยเนาะ อันนี้ก็เข้ามาในวัดพี่น้อง เพิ่นจะเห็นแบบว่า ตอนเพิ่นเคยอยู่หะนะที่ว่าเพิ่นเห็นนะเพิ่นก็เลยแบบอยากเห็นเลย มีหยังที่เปลี่ยนแปลงในบ่เนาะ ถ้าเพิ่นนี้เลยเพิ่นสิจื้อได้เพิ่นแต่ซ้ำแมงปอก็บ่ฮู้เนาะ ว่าอันใด ก็เลยสิมารีวิวให้เพิ่นเบิ่ง เบิดนี่แหละเนาะ
ฮู้บ่
<laughs> ชาวลงบ่ได้เห็นฮอดหน้าฮอดตา
ต่าง สบายดี อ่า ต่างจากวัดบ้านเฮาก็คือบ่มีธาตุอยู่ในวัด
เออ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 แม่นแม่น เอ้า
หรือว่าเพิ่นเอาไว้ใส่ไร่ใส่นาเบิดบ่หรือแนวใด
เออคือบ่มีเนาะ เฮาสิถามไผบัดนี้เฮ้ย
พู้นแหละ
ย่างเข้าไปข้างในเพิ่นพี่น้อง บ่ซุมื้อนี้เพิ่นยังใช้อยู่ได้หั้นเด้ค่ะถ้วยบ่วงก็ยังอยู่ ถามไผเพิ่น
เด็กน้อย
ขออนุญาตเพิ่นแล้วพี่น้องขออนุญาตรีวิววัดเนาะค่ะ เริ่มต้น จากบนนี้ เริ่มต้นจากบนนี้แล้วกัน
ไม่ใช่บ่
น่าจะแม่น มืดแล้วพี่น้อง อันนี้ กุฏิเก่าเนาะอันนี้ แต่ว่าเพิ่นก็น่าจะยังใช้พี่น้อง กุฏิเก่า ของเฮาแต่ก่อนมีเนาะอยู่บ้านเฮาแต่ว่าต่ำกว่านี้เพิ่นก็ม้างไปได้หลายปีแล้ว
นี่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากเห็นอันใดเนาะ มารีวิววัดพี่น้อง รีวิววัดเนาะ หลังนี้ก็แบบหลายปีเลยพี่น้องเนาะ แบบหลายหลายปีเลยแหละนี่ ปวกก็จนขึ้นไปเลยเนาะ แต่ว่ายังมีคนนอนอยู่ น่าจะเป็น ง่ายๆกับแบบคล้ายๆสังกะรีอะไรพี่น้อง ว่าถืออยู่พี่น้อง <laughs> แบบผุมากเมื่อเลย นี่พี่น้องช็อตเด็ดก็คือ เพิ่นยัง ใส่เป็นไม้พี่น้อง มุงเนาะนี่โซนนี่ ตะกี้คนตะกี้เขานิยมแบบว่าใส่ไม้แป้นมุงเป็นหลังคาเนาะ เพิ่นก็เฉพาะแต่บอนนี่พี่น้องส่วนบอนหันก็มุงหลังคา เป็นบอนที่เพิ่นตีกองเพลเนาะพี่น้อง ตีกองเพลตีกองเศร้า ตีกองแรง ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มี ปรับเปลี่ยนแหน่เปลี่ยนแหน่แหละ สำหรับคลิปนี้สาวแมงปอก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์เนาะกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางกะภารกิจของสาวแมงปอมื้อนี้ก็สำเร็จพี่น้องก็ได้พบพ่อกับเอื้อยซีเรียนเนาะแล้วก็มารีวิววัดตามที่ FC เพิ่นขอมาแหละพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ซีเมื่อแหละเฮาก็ได้เส้นทางก็ค่อนข้างไกลแน่แหละ <laughs> ขี้พุ่นพี่น้องขี้พุ่นมันหลายหลายเนาะช่วงนี้หน้าลมแหละพี่น้อง โอเคพี่น้องไปแล้ว